เนื้อต่างกันมากครับผม ด้านขวามือนี้น่า น่าจะพระทำใหม่ครับ คาบกุจะแห้งๆครับ สนิม เขาจะทำแห้งๆครับ ไม่รู้นะครับ เพราะเนื้อต่างต่างต่างมาก กุวัดอุโมงค์ แต่ดูเนื้อองค์ด้านซ้ายมือจะแน่น เป็นหินครับ เนื้อจะออก มันๆ แล้วคาบกุจะเป็นเหมือนแบบว่า เป็นไขผสมครับ ไขหน่อยๆ เนื้อจะแน่น โอเคครับผม